นะครับ ช่างธรรมดาไม่มีปริญญาอะไรนะครับ จะไปสู้ช่างเทพได้ยังไงล่ะครับ นี่ตัวนี้เป็นตัวบอร์ดแอร์ไฮเออร์อินเวอร์เตอร์นะครับ ในส่วนของคอยล์เย็นนี่ครับ นี่ดูเห็นรอยไหม้เลย นี่ตัวนี้เป็น IC ที่เป็น <laughs> ภาคจ่ายไฟเนาะ IC switching นะครับผมก็เลยยังงงๆอยู่ว่า เอ๊ะมาอยู่ได้ยังไงเนาะเพราะว่าบอร์ดนี้มันน่าจะเป็นในส่วนของมีซ็อกเก็ตอันนี้น่าจะใช้หม้อแปลงนะครับ ไม่ได้ใช้เป็น switching แต่ว่าอันนี้เป็น IC ภาคจ่ายไฟ switching ในส่วนของ <laughs> บอร์ดซัมซุงเลยนะครับ นี่โอ้โหช่างเทพเหลือเกินนะครับ เอามาใส่ แต่ตรงนี้น่าจะไม่ใช่ตำแหน่งของ IC นะครับ IC switching เนาะน่าจะเป็นในส่วนของ IC ในส่วนของพัดลมมากกว่าเนาะพัดลมคอยล์เย็นเนาะนี่มันก็จะมีมานี่เนาะนี่ควบคุมความเร็วรอบนะครับ นี่ไหม้ไปแล้ว <laughs> ดูตัวอย่างบอร์ดใหม่มากนะครับ บอร์ดใหม่ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะก็จะไม่เห็นว่าเป็นเบอร์นะครับ แต่ก็ต้องไปดูวงจรอีกทีว่ามัน อันนี้มันเป็นคุมในส่วนของความเร็วรอบพัดลมคอยล์เย็น AC นะครับเนี่ย <laughs> ตัวนี้มันก็เลยทำงานแปลกๆอยู่แล้วก็ไหม้ไปแล้วนะครับ นี่สำหรับไฮเออร์อินเวอร์เตอร์นะครับ โอเค เดี๋ยวแก้ไขได้หรือเปล่าเนาะ